สวัสดีครับ ผมชื่อชิชินครับ วันนี้มาทำกับดักหนูกันนะคะเป็นการจะกับหนูดูนะคะกับหนูเราต้องมีกรรไกร เชือกใช่ไหมแล้วมีกรรไกรกับเชือก และ กรรไกรเชือกแล้วก็เป็นฝาชีมัดกันมัดกันเสร็จแล้วไม่ใช่เราวางชีสไว้ตรงกับดักหนู และและตรงนี้เราต้องมีไปกันและเราต้องมีหนูเข้ามาจากรูรู มีเพื่อนหนูมามาจับกินด้วยกัน แล้วมีฝาชีสองฝาชีพอจับหนูเสร็จ เราก็จับได้ครับ ก็ดูเนี่ยแต่แต่ เนี่ยครับ
อืม
โดยที่ได้ครับ และหนูมันออกมาจากรูตรงนี้ พอเราออกมาแล้วบายชิชินไฟห้าขวบ กับดักหนูนะครับ แล้วตัดเรามัดเอาไว้อยู่ หนูก็เดินลงมาเก็บชีส แล้วก็เราก็ตัด ตัดตรงนี้อันนี้ก็จะขึ้นลงไปปึ๊บแล้วเราอันนี้ออกเราต้องรีบเอาอันนี้ออกและต้องตัด เราต้องรีบเอาเอาอันนี้ออกเสร็จแล้วรีบตัด อันนี้ก็จะหล่นตึ้งตึ้ง เนี่ย
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าเราตัดตรงนี้อันนี้น่าจะหล่นลงมาแน่
หนูก็จะไม่มาก่อกวน ในบ้าน
ถ้าเราตัดถ้าเราตัดตรงนี้อันนี้จะหล่นลงมาแน่เลยอ่ะ
ใช่เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ถ้า ถ้าตรงนี้เราทำไง อ๋อฉันหนูรู้แล้ว เอาอันนั้นไปติดกับพัดลมให้หมุนหมุนหมุนถึงนั้นได้หรือเปล่าไม่ได้เริ่มมา
โอเค สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชม